รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เพิ่มเติมรถสี่เจ็ดแปดให้การช่วยเหลือหญิงหกสิบเจ็ดปีแน่นหน้าอก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการก้าวที่กล้าเป็นประจำในทุกสัปดาห์นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญที่ไม่เคยยอมจำนนต่อข้อจำกัดของตัวเองเลยนะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ชายหัวใจแกร่งนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาด้วยความไม่สมบูรณ์พร้อมของร่างกายแต่ว่าหัวจิตหัวใจของเขานั้นแข็งแกร่งนะครับนอกจากในวันนี้นะครับเขาจะสามารถก้าวออกมาใช้ชีวิตในสังคมเขายังสามารถที่จะใช้เวลาที่เหลือของแต่ละวันนะครับในการที่จะดูแลผู้อื่นในงานจิตอาสานั่นก็คืองานกู้ภัยในจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับเราไปทำความรู้จักกับเขาพร้อมๆกันนะครับคุณบุญนาหอมหรือว่านาโต๊ดกู้ภัยหัวใจอาสาครับ เช้านี้นัดพี่บุญนาหอมหรือว่านาโต๊ดนะครับคนกู้ภัยหัวใจอาสาแต่ว่าเช้านี้เนี่ยนาโต๊ด ยังไม่ได้ออกไปทำงานอาสาสมัครนะครับก็มาทำงานเพื่อจะหารายได้ซึ่งก็ทราบว่ามาร่วมกับทางองค์กรหนึ่งนะครับทำรณรงค์เรื่องของเมาไม่ขับนะครับแล้วก็เข้ามาแจกประชาสัมพันธ์โครงการให้กับพี่ๆน้องๆในพื้นที่สวัสดีครับสวัสดีครับนาโต๊ดเข้ามาทำอะไรครับตรงนี้
ครับผมมารณรงค์เมาไม่ขับเพื่อตักเตือนสติคนที่ขับขี่ยานพาหนะทั่วๆไปครับว่าเวลาเมาก็อย่าขับรณรงค์ด้วยวิธีแจกสติกเกอร์แล้วก็ให้คนที่ว่ารับสติกเกอร์มองในตัวผมว่าเวลาเมาแล้วขับจะเป็นสภาพแบบไหน
อ๋อ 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 คุณอาเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นว่ากำลังนั่งเล่นอยู่แล้ว
อ่า
น้าโต๊ดมานี่ตอนนั้นเขามาทำอะไรบ้างครับ
เขาก็มารณรงค์เรื่องเมาไม่ขับ
ครับอืม
อ่าครับก็ดีอ่ะดีกับสังคมว่าอย่าประมาทอะไรเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วก็อย่ากินเหล้าในขณะขับ
อย่ากินเหล้าในขณะที่ขับรถนะครับอืม
อ่า ครับอ่า ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้น้าโต๊ดบอกว่าเออให้ให้ดูตัวของน้าโต๊ดเป็นเป็นแบบอย่างถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ก็อาจจะ มีความพิการได้อย่างเงี้ย ผมถามน้าโต๊ดหน่อยครับแล้วน้าโต๊ดต้องต้องไปประชาสัมพันธ์แบบนี้ที่ไหนบ้างอะครับใน จังหวัดชลบุรีอะครับ
ก็ไป ตามสถานที่ต่างๆนะครับ เช่น
อืม
ห้างสรรพสินค้า
อืม
สวนสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ตั้งด่านอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อ
หรือว่าไปรณรงค์ตามสี่แยกไฟแดงอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะเห็นภาพจำของน้าโต๊ด การทำงานอาสา กู้ภัยจากงานกู้ภัยแล้วเรามาทำงานตรงส่วนตรงนี้มันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
เริ่มต้นที่ว่าผมเมื่อก่อนนี้ผมก็ยังไม่มีรายได้การเลี้ยงเลี้ยงชีพของผม
อืม
แล้วมีอยู่คนหนึ่งนะครับเสนอเสนอชื่อผมไปให้เข้ากับ
ครับ
มูลที่เมาไม่ขับนี่แหละครับผมเป็นที่ว่าหาจัดหางานให้คนพิการนะครับ
ครับ อ๋อ จริงๆอันนี้มันตามกฎหมายแล้วก็สิทธิของคนพิการที่จะรองรับในการทำงานด้วยหรือเปล่าครับ
ผม ใช่ครับผมเป็นสิทธิของคนพิการให้
อืม ครับ
รองรับคนพิการให้มีงานทำอะครับ
อืม
เหมือนกับว่าไอ้ ข้อกฎหมายบังคับในมาตราสามสิบสาม
ครับ
ถ้าหากโรงงานโรงงานไหนมีคนงานหนึ่งร้อยคนก็ให้ก็ให้มีคนพิการสักหนึ่งคนอะไรแบบนี้ครับผม
อืม อ๋อแล้วก็ตรงส่วนของเอ่อมาตราที่วางเอาไว้เนี่ยหน่วยงานไหนที่มีพนักงานหรือว่ามีลูกจ้างเยอะเนี่ยก็จะต้องมีเอ่อหนึ่งร้อยคนต้องมีคนพิการด้วย
ครับ ครับผม
แล้วมูลนิธิเมาไม่ขับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
จัด
จัดหา
จัดหางาน
คนพิการที่ให้มีนอกจากมีรายได้แล้วก็ต้องสอดรับกับทางมาตราของกฎหมายด้วย
ครับผมครับ
อ๋ อ เอ่อมีกฎหมายคุ้มครองแล้วก็ดูแลคนพิการให้มีงานทำด้วยเออรู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีกฎหมายมาตรา สามสิบสาม แล้วก็หรือว่า สามสิบห้า
ครับ
ให้คนพิการได้ เข้าทำงานขอขอบคุณมากครับ
ครับจริงๆก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าตอนนี้เรามีกฎหมายเรามีหลายมาตรานะครับที่ดูแลนะครับในเรื่องของสิทธิคนพิการนะครับคุณผู้ชมก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดไปได้ที่สายด่วนหมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในเรื่องของสิทธิในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็อื่นๆอีกมากมายก็สามารถโทรสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ รายการก้าวที่กล้าของเราและนาโต๊ดนะครับจะพาพวกเราเดินทางไปนะครับรอบๆจังหวัดชลบุรีนะครับนอกจากจะเห็นเรื่องราวหลายๆอย่างแล้วสำคัญที่สุดก็คือว่าหัวจิตหัวใจของนาโต๊ดนะครับคนที่ไม่เคยจะยอมแพ้ยอมจำนนต่อข้อจำกัดของตัวเองแล้วก็วันนี้นอกจากจะใช้ชีวิตได้แล้วก็ยังแบ่งปันให้กับผู้อื่นวันนี้ครับก้าวที่กล้าเดินทางไปพร้อมๆกัน ข้อสังเกตก็คือว่า จาก รถคันนี้นะครับนาโตก็จะมีอุปกรณ์เครื่องช่วยในการอำนวยความสะดวกนะครับอย่างตอนขึ้นมานี่ก็ จะมีเชือกแขวนไว้นะครับแล้วก็โหนตัวขึ้นมา ก็สามารถจะ เดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตไปไหนมาไหนได้นะครับ หลังจากแจกสื่อรณรงค์เมาไม่ขับเสร็จแล้วนะครับนาโต๊ดก็ชวนผมขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้านกลับมาพักผ่อนและเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งนาโต๊ดจะต้องทำภารกิจอะไรต่อจากนี้ติดตามชมในช่วงหน้านะครับ สังเกตดูก็คือรถคันนี้ก็จะพาให้นาโต๊นะครับไปทำงานทั้งจิตอาสานะครับแล้วก็งานส่วนตัวเนี่ยก็เรียกว่ารอบๆพื้นที่จังหวัดชลบุรีเลยส่วน ที่พักหลังนี้ก็เป็นที่พักของนาโต๊ที่จะได้มาพักผ่อนกันใครที่ติดตามข่าวเนี่ยก็คงจะเคยเห็นภาพความประทับใจที่ได้โพสต์ได้แชร์บนโลกโซเชียลนะครับภาพเหล่านั้นเนี่ยนอกจากสร้างความประทับใจแล้วนะครับก็ ส่งตรงไปถึงหลายๆคน เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่คลิป
อืม
ที่ทำให้ผมดัง ครั้งแรกนะครับผมมีอยู่มาวันหนึ่งผู้หญิงท้อง
ครับ
เขาขับรถไปธุระประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ
อืม
ไอ้เป็นเพราะอะไรรถถึงสตาร์ทไม่ติด เขาก็คิดว่าน้ำมันหมดแต่พอเขาโทรไปที่ศูนย์ของผมขอความช่วยเหลือบัดนั้นผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็รับอาสาที่จะไปดูเขา
อืม ครับ
ผมก็ให้เขาสตาร์ทเครื่องดูว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดพอผมก้มไปดูข้างล่างสายน้ำมันเขารั่ว ผมก็ตัดสินใจเอาสลิงในในรถผมลากจูงเข้าไปที่อู่เลยครับ
ทำดีมีคนเห็นแน่นอนนะครับนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของงานจิตอาสา ก็ถือว่าสิ่งที่นาโต้ได้ทำไปนะครับ มีคนเห็น แม้ว่านาโต้ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร
ครับ
ผมเชื่อว่า อุปกรณ์กู้ภัยเนี่ยในบ้านเครื่องมือสื่อสารเนี่ยต้องมีแน่นอน เพราะว่าเหมือนกับได้ยินสัญญาณอยู่มีไหม
มีครับผม
มี <laughs> ขออนุญาตพาไปดูหน่อยนะครับ
มี มี ได้เลยครับผม
ครับ ถ้าผมขออนุญาตถามเรื่องของเอ่อความพิการเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงครับพี่
ความพิการของผมผมก็พิการตั้งแต่กำเนิดครับผม
ครับ
เมื่อก่อนนี้ บ้านผมก็เป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะอยากจะเรียนผมก็ไปเรียนกับเขาไม่ได้
อืม
ผมก็บอกให้เพื่อนว่า เวลาเพื่อนไปเรียนไปเรียนแล้วกลับมาสอนผมอีกทีอะไรแบบนี้ครับ
อ่าคือเราสนใจอยากจะเรียน
ครับ
และจุดที่ทำให้เรากล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไง
เริ่มต้นนะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็นั่งคิดว่า ถ้าหากผมอยู่แต่ในบ้าน
ครับ
ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง พ่อแม่ ของผม
อืม
ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว
ครับ
ผมจะใช้ชีวิตยังไง
อืม
ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปี
ครับ
ที่ผมออกไปนั้นผมอยากจะไป เผชิญสู่โลกภายนอกว่าผมเป็นอย่างนี้แล้วจะอยู่กับสังคมภายนอกได้ไหม
อืม เราเราตั้งคำถามไว้แล้วช่วงแรกๆล่ะครับที่ออกไปใช้ชีวิตในวัยหนุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม จนมาพศสามสาม ผมเข้าไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
ตัดสินใจไปสมัครร้องเพลงตามสวนหารอยู่ที่ หัวกระบือครับผมอยู่ใกล้ๆบางบอนนะครับ
ครับ อืมอืม แล้วเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมครับงานนักร้อง
ก็ พออยู่ไปอยู่มาผมก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อในกรุงเทพ
อืม
ผมก็ ตัดสินใจอยากจะมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีมั่ง
ครับ
เลยปักหลักอยู่ที่นี่
อืมอืมอืม
ปักหลักอยู่ที่นี่เลยแล้วเพื่อนก็มีมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วก็คอยพาผมไปร้องเพลง
ครับ ร้องเพลงตามที่ต่างๆ
ครับผมไปสถานที่ต่างๆไปทุกๆคืน
อืม ครับ
ออกไปจากบ้านบางทีก็เจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้
อืม
ทำให้ผมมีความคิดว่า ตัดสินใจไปสมัครเป็นอาสาดีกว่า
อืม
จะได้มีวิทยุพกไว้แจ้งเหตุทันอะไรแบบนี้
ผมว่ามีมีความน่าสนใจจากที่ได้คุยกับน้าโต๊ดนะครับ ก็คือในวัย สิบเจ็ด ปีก็คือตั้งคำถามแล้วก็ตัดสินใจที่ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน เพื่อจะพิสูจน์ว่าวันหนึ่งเราจะสามารถดูแลตัวเองได้หรือไม่ แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยน้าโต๊ดนอกจากที่จะดูแลเลี้ยงชีพของตัวเองได้แล้วเนี่ยก็ยังแบ่งเวลาอีกส่วนหนึ่งของแต่ละวันเนี่ยไปช่วยเหลือสังคม เกิดจากการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็พยายามหาคำตอบด้วยด้วยตัวเอง จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ หลังจากจัดการกับภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับน้าโต๊ดก็จะมาประจำการอยู่ที่มูลนิธิไตรคุณธรรม มาเพื่อตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ให้พร้อมเสมอ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องออกไปช่วยเหลือครับ
ครบไหมยาล้างแผล
ครบครับ
น้ำเกลือก็ครบ
ครบครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมาไว้พร้อม
น้าโต๊ดครับผมถามหน่อย อย่างที่มาถึงที่นี่เนี่ยมันมีหลายส่วนนะ อย่างห้องนั้นมันเป็นห้องวิทยุทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง แล้วเราเนี่ยเฝ้าระวังยังไงบ้างครับ
ห้องนู้นนะครับห้องนู้นก็เป็น แม่ข่ายศูนย์รับแจ้งเหตุโดยเฉพาะ
ครับ
เช่นว่ามีอุบัติเหตุตรงไหนเขาก็เขาจะโทรมาในห้องศูนย์นั้น
อืม ครับ
แล้วห้องศูนย์นั้นแจ้งไปลูกข่ายอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ลูกข่ายก็คือเอ่อ
แบบแบบผมนี่แหละครับทั่วๆไปอะครับผม
อืม อย่างที่น้าโต๊ดมาถึงตรงนี้ก็คือก็มาเฝ้าระวัง แล้วก็มาตรวจเช็คอุปกรณ์คอยเช็คความพร้อม
ใช่ครับ พร้อมความพร้อมทุกอย่างครับ
อ๋อ
ทั้งยางทั้งรถทั้งอะไรครับ
เพิ่มเติมรถนสี่เจ็ดแปดให้การช่วยเหลือหญิงหกสิบเจ็ดปีหน้าหน้าอก
ตอนแรกที่เจอนี่เห็นเขายังไงบ้าง
เห็นน้าน้าก็บอกโหก็สู้ครับแต่ก็ใส่ชุดกู้ภัยมาตั้งแต่มีรถเก่าๆผมยังถ่ายรูปคู่กับน้าเขาเลย
ครับ
นะครับผม
ตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่าความประทับใจไงครับ
ประทับใจครับเพราะว่าคือว่าหนึ่งคนเขาแบบเป็นคนแบบพูดง่ายๆนะครับไม่มีขาไม่มีแขนเขายังสู้เลยแล้วทำไมเราไม่สู้
น้าบ้าง ครับ สงสัยไหมว่าตอนแรกที่น้ามาช่วยงานกู้ภัยเนี่ยเอ๊ะเขาจะมาช่วยสนับสนุนยังไง
ทีแรกเขาก็สงสัยครับเขาแล้วไอ้สัตว์เจ้าเขาบอกว่าเอางี้แล้วกันนะเป็นเป็นเบอร์ห้าเป็นผู้สนับสนุนไปที่เกิดเหตุให้สัญญาณไฟครับ
อืม ครับอืม
ครับผมถ้ามีลูกน้องช่วยก็มีกระเป๋ายาอุปกรณ์ ไปให้ช่วยเป็นเบื้องต้น
อ๋อก็คือเป็นหน่วยสนับสนุนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นหน่วยสนับสนุนด้วย
แต่ว่าทุกคนก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะเข้าไปทำงานหมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มีเหตุการณ์อะไรประทับใจเกี่ยวกับตัวของน้าเวลาทำงานบ้าง
เวลาทำงานนะครับมันก็ไปที่เกิดเหตุเขาจะสั่งงานคือว่าเขาอยู่มานานบางทีลูกน้องเขาไม่รู้เขาก็เขาก็สั่งปุ๊บว่าต้องทำอย่างนี้นะทำแผนอย่างนี้นะ
อืม อืม
ต้องต้องบล็อกคออย่างนี้แบบนี้ครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเป็นเอ่อเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ ใช่ครับหนึ่งเขาอบรม
ที่หมายความว่าอบรมนี่คือคืออย่างไรครับ
อบรมคือ
เวลาที่สมมติสมมุตินะครับผมอยากมาเป็นอาสาสมัครเนี่ยผมสามารถทำงานแล้วก็เข้าร่วมได้เลยหรือไม่
เข้าเข้าร่วมได้เลยแต่ว่าการปฐมพยาบาลเนี่ยต้องอบรมก่อนสมมติว่ามีมีคนเป็นอุบัติเหตุใหม่ๆ
อ๋อ
เราจะไปจับพลิกตัวพลิกงั้นไม่ไม่ได้ก็เกิดว่าพลิกไปกระดูกเขาหักนะ
อ๋อแต่ว่าน้านี่ก็คืออบรม
ครับผมคือ
ผ่านหลักสูตรเขาเรียกว่าหลักสูตรอะไรครับ
คือว่า เอฟ อาร์ ครับผมพูดง่ายว่าเอฟ
เอฟอาร์
อาร์ แต่ผมทำเองไม่ได้แต่ว่าผมอะ เรียนมา
บอกบอกลูกน้องได้คนที่เอาแบบว่าคนที่มือดีคราวนี้นี่ก็เข้าไปบอกให้ลูกน้องว่าใส่ชุดเนี้ยต้องทำแบบ
ครับบอก ครับ
อืม
นี้นะแบบนี้นะครับถึงว่า
อืม
เขาสั่งไงคือน้าสั่งก็สั่งความมีความสามารถที่สั่งได้
มีเหตุการณ์อะไรประทับใจไหมครับที่เวลาที่เราเอ่อลงไปในพื้นที่แล้วเราก็ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ย ช่วยจัดการสถานการณ์นั้นให้มันผ่านไปได้ด้วยดี
ผมก็มีความประทับใจที่ว่า ได้ เรียนที่การปฐมพยาบาลมาแล้วบอกสู่น้องๆคนรุ่นรุ่นหลังให้ทำให้ทำเป็นการปฐมพยาบาลเป็นนะครับ
ครับ ครับ อืม โอ้จริงๆแล้วคำว่า อาสา ก็ไม่ได้หมายความว่าใครๆยังไงก็ได้แต่ว่าถ้าทำแล้วก็คือถ้ารักที่จะทำแล้วแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมันก็จะเสริมศักยภาพในการทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำงานเพิ่มให้เต็มที่ที่สุดครับ
คุณธรรมกู้ภัยห้าหนึ่งสามวสามสิบห้า วงเวียน เรือใบครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะเขามองหรือว่าเขาชื่นชมตัวของน้าอย่างไรบ้างครับพี่
ก็มีแต่ความดีครับ
อืม
ชื่นชมครับเพื่อนๆน้องๆครับ นับถือน้าเหมือนครับ
ครับ
ครับผมน้านิสัยดีครับ
อืม น้านิสัยดีนะครับเออก็เรียกว่าเป็นเขาเป็นต้นแบบหรือเป็นแรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
ครับผม เขาก็เป็นต้นแบบที่ดีครับบางทีก็คุยไปอยู่ที่จุดไปกับไปรถนะเฮฮาปาร์ตี้นะก็เขาสนุกสนานครับก็ชอบเป็นคนสนุก
อาอ๋อ
ไม่เครียด <laughs>
ไม่เครียดนะครับอาก็เป็นเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งที่คอยดูแลควบคุมเอ่อสถานการณ์ต่างๆให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
เชื่อว่าถึงวันนี้เนี่ยหลายๆคน ก็คงเห็นพี่เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ นอกจากการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของคำว่า จิตอาสา คำว่าจิตอาสาในมุมของพี่เนี่ยมันคืออะไร
จิตอาสานะครับ ในมุมของผม ผมคิดว่า ช่วยเหลืออะไรก็ได้ เช่นว่าคนที่ ยากไร้หรือน้ำท่วม
อืม
เราต้องช่วยเหลือ
ครับ
คำคำว่าจิตอาสา
อืมจริงๆแล้วงานคำว่าจิตอาสาเนี่ยหรือว่าการให้เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องไกลตัวไหม
เรื่องใหญ่ครับผม
อืม
เราต้องคอยช่วยเหลือเขา
อืม ครับอืมก็คือมันเป็นงานที่เอ่อมันควรจะ เกิดขึ้นในสังคม
ครับ
อืมความภาคภูมิใจนี้มันเป็น เอ่อกำลังใจให้เรา ใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรครับ
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือว่า
อืม
ทำให้ผมมีกำลังใจ
อืม
คอยช่วยเหลือสังคมต่อไป
อืมก็คือในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ
ครับ
เออ
กู้ภัยห้าหนึ่งสามเจ็ด
วสามสิบห้าใต้สะพานแยกเชียงชัยครับ เพิ่มเติมนะครับ คุณธรรมเพิ่มเติมพร้อมสื่อมวลชนวสี่ภาพถ่ายใต้สะพานแยกเชียงชัยครับ
สิ่งที่พี่อยากจะบอกกับเอ่อคนพิการที่ต้องการกำลังใจ คือเรื่องอะไรบ้างครับ
ผมก็อยากฝากถึงคนพิการทุกๆคน
อืม
ผมว่าอย่าไปท้อแท้
ครับ
อย่าไป คิดว่าเขามองเราแบบนั้นแบบนี้เลยครับ
อืม
ขอให้ท่านจงออกมาเถอะครับ ทุกวันนี้สังคม จะมีงานรองรับให้เรา
อืม
ทุกๆคน
ครับ
ที่ว่าอย่างเช่นคนที่เดินไม่ได้เขาก็มีงานรองรับให้เหมาะสำหรับเรา
อืม
หรือว่าขาขาดข้างหนึ่งเขาก็มีรองรับ
อืม ครับ อืม
มีงานรองรับให้เราให้ออกมาเถิดอย่า
ให้ออกมาเถิด
ครับอย่าอายเขาเลย
อ๋อ สำคัญที่สุดก็คือว่าขอให้พวกเราทุกคนกล้าที่จะก้าวออกมา แล้วก็มุ่งแสวงหาในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าอย่างที่ นาโต๊ดแล้วก็หลายๆคนก็คงรู้มานะครับว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยก็มีกฎหมายนะครับในหลายๆเรื่องที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนพิการในเรื่องของการประกอบอาชีพนั่นเอง
ครับผม
นะครับหลายคนดูแล้วอยากจะเริ่มลุกขึ้นมาทำงานจิตอาสา คนพิการหลายๆคนที่มีศักยภาพเนี่ย นาโต๊ดอยากจะมีอะไรส่งต่อให้กับ คนเหล่านั้นนะครับ
จิตอาสาเลยครับ
อ่า
จะคนคนร่างกายปกติ
อ่า
หรือว่าคนพิการ
ครับ
ก็ทำทำจิตอาสาได้
อขอให้ใจเราเนี่ยเออตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำสำคัญที่สุดก็คือว่าลุกขึ้นมาทำเถอะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานอย่างที่นาโต๊ดทำแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็มีศักยภาพและพร้อมที่จะลุกขึ้นมาแบ่งปันอาจจะเป็นความถนัดเรื่องของศิลปะเรื่องของดนตรีก็สุดแท้แล้วแต่กันไปนะครับเรื่องราวในวันนี้นี่ก็จะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับคนที่อาจจะมีความฝันแต่ยังไม่เริ่มต้นลงมือทำนะครับก็อยากให้มองดูเรื่องราวชีวิตของนาโตะแล้วก็กลับมาทบทวนความฝันของตัวเองนั่นเองนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าบุคคลที่ควรถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่แท้นั้นแท้ที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบของร่างกายหรือว่าทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าอยู่ที่สิ่งที่เขาได้ฝากไว้กับสังคมและก็โลกใบนี้เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเรานะครับแล้วก็สังคมจะน่าอยู่ได้ถ้าหากว่าพวกเราทุกคนอยู่กันด้วยความเอื้ออาทรแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับวันนี้รายการก้าวที่กล้าจบลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับคนพิการที่ต้องการมีงานทำหรือเข้าไม่ถึงสิทธิของตนสามารถโทรได้ที่หมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและหากผู้ชมท่านใดอยากจะแนะนำติชมรายการสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ก้าวที่กล้าหรือรับชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ก้าวที่กล้าครับ